ไหลในไหลสดอ่ะ
จะได้อยู่นี่ล่ะ เอาออกกระเป๋า
ถ่ายดีๆเขาอืม สุดท้ายพอฮอตก็ได้แบ่งสุกี้ซ้ำใหญ่ให้ละ คนบ้านเดียวกันเนาะ
เดี๋ยวกันเนี่ยผมมาซื้อเกียรติ
เรายิ่งได้ข่าวได้ว่าสนิทกับยาครับเตอดิ อยู่เสียงอีสานน่ะ เฮาอัน ให้สนิทกันเขาไปอีก
ครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าว เอานั่งกินอยู่นี่เห็นบ่นี่ นี่
อันนี้อีกดิ
เอานั่งกินอยู่นี่ ย่างมาพี่ฮอต หิวข้าวกินด้วยหน่อยแต่อยากกินแล้วดิ อันกินแล้ว อะไรไปอาหารอันหาถ้วยมาแบ่งให้กิน
พี่ฮอนหนูกินด้วยหน่อย
เออกินรวดบ้าน แล้วก็พี่น้อง ที่คาเฟ่นาริตะนะครับ ยังบอกกลับบ้านจีจา เพราะท่านได้เมียอยู่
เออใครฮอตกับอุดรนี่ไปส่งเตอเนี่ย
บ่ได้เมียกันยังว่าบ่เมีย ไม่กลับ แซ่บอยู่ อ่ะยกสดเด้
ช้อนกลางคือบ่ใส่
ได้ยังกินผู้เดียวเนาะไม่ได้มากินน้ำเด้อ ตัวให้ในพวงมาหลายๆ คือว่ามันเลี้ยงแหน่
เมื่อคืนนี่ผู้ใดโจกให้เราแตกสาวเนาะ หลายอยู่มันบ่ หลายไหม
อิหยังก็ น้องคอปเตอร์เลี้ยงพี่ฮอตบอกโอ้ยมันแห่งตะยันนะมันได้จก ไม่ฮอตจีละ เลี้ยง
มันหยานแต่มันบ่ได้โจก
น้องคอปเตอร์มีคนถามว่าหนูบอกกลับบ้านบอกหนูกลับบ้านเมื่อไหร่
เออหลายยังบ่รู้เลย
ประมาณประมาณประมาณน่าจะพรุ่งนี้เนาะ
น่าจะประมาณพรุ่งนี้
อ่า
ไปนอนกับพี่ฮอตดีกว่ามื้อนี้
อืม
เออ
เออมันจะมักบอกก่อนเฮาตัว
อืม
อยู่ตื้อๆเนี่ย
แต่ปนั้นแต่ปนั้น
แซ่บอันอันนี้แซ่บอยู่ดิเนาะ
แต่ปนั้นไอฮอตได้ว่าหลายๆก็บ่ซื้อ iPhone สิบเอ็ด สิบสองไปดิ
บอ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 
ใส่ iPhone เอ็กซ์ อาร์ อยู่ดิเนี่ย
หาเงินอยู่
นะอะไรนะนะอะไรนะ
น้าดากทอง
พี่ตาจะมาเปิดยังไงเบิ้งบุ
เออหนูอาบน้ำไป จด ผักเอ้ย มาอยู่เสียคือตัวเก่า
เขาคิดว่าเมาแล้วชื่อยังบ่ได้
กินเหล้าเด้อบ่ได้กินยาลดความจำลดความจำเด้อ พี่บอกให้ ให้อ้อยังจำอยู่
กินเราหรือว่ากินโซจู อันนี้ที่หนูรู้จักหนูหนูรู้จักตามที่ผู้ใหญ่เขา พูดกันดิ หนูไม่ได้เคยกินสักครั้ง
ก็เมนมาด้วยพี่น้องฮอตอ่านอยู่ แต่ว่าอาจจะตอบแน่บ่ตอบแน่เป็นยัง หิวข้าวฮอตซัน
โทษครับสี อืม เพราะมันอยากกับซอกขาตา
อย่าเป่าให้มันเฮ็ดพี่น้องลูกนะแต่นี่ก็แล้วในไล่คุบเอาอยู่ เข้าใจบ่ เพจนะ นี่ละติดตามหลายๆช่องทางเอาให้พ่อเพิ่นนั่นเอา กินแล้วไปอาบน้ำเด้อเข้าใจบ่
ปล่อยมันเหนียวจังสิ
ขับดูร้องว่าขับดู
ครับ
นุไปนี่นุไปอาบ กินเขาแล้วแยกย้ายกันไปอาบน้ำ สิมานั่งเล่นน้ำก็จังมานั่งเล่นแต่ต้องอาบน้ำให้มันแล้ว
แต่ว่าอะไรอยากนอนกับพี่ฮอนไหมเนาะ
ถ้าฉันไม่ได้อยากนอนน้ำเธอค่ะ
เราจะอยากนอน
ห่วย ที่แม่นอนน้ำบูนั่นบูนี่ยังระเบิงน้ำเฮ็ดบ่ทันอาบอยู่
กะสิอาบอยู่แต่หมายถึงพี่คอปเตอร์อยากนอนกับพี่ฮอตถ้าอาบแล้ว เงี้ยบ่นี่ พอฮอต
จ้า
พอฮอต พอฮอตครับพอฮอต พอฮอต คือมีผู้ขอให้มาเอิ่นพอฮอตเนาะ
อย่าเอื่นดูไร ทุกทีจะบูด อ่านคอมเมนต์ หนูอ่านคอมเมนต์
ห้าห้าห้า เดี๋ยวลาอ่านก่อน
ผมไม่เห็นโกนเหมือนกัน โอ้ปั่นที่ไหนก็มีอยู่หรือเปล่าที่มาอุ่นหน่อยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดไหนเที่ยนึงแน่เฮ็ดหนังแบบวิน เร็วพี่ฮอต เขาขอมาเมีย
บ้า ไม่เปล่า ว่ายังไง
ฟาดพี่ฮอตไปหนาหาดปฐมถึงเมื่อคืนนี่
อะไร
พี่ฮอตไปหนาหาดปฐมหรอ
แม่ ไปดูหมอลำ
แน่
ไปแบบ ไปแบบลับๆ
ไอฮอตตาฮักคักเมื่อคืนเทอยู่หนาหาดปฐม
หืม ตัวปลอมหรือเปล่าครับ
วังเวนมีแต่คนถามหาพ่อกับลูกพ่อกันแล้ว
เป็นน้องหมดเจ้าหน้าทางหากัน ดีได้ ไม่ห่วงกัน เป็นมาอย่างอีกเนาะ
น้องฮอตน่ารักมาก
ขอบคุณครับ เขากินแล้วก็จะอาบน้ำเขาจะแยกได้อาบน้ำเพราะว่าเขาจะอาบมันก็ต้องได้อาบน้ำ มีคนฉามากมันฟัง
ไอโฟน เอ็กซ์ อาร์ กล่องคือเป็นจังซี่
เออกับว่าจิจับเอาไอ้พูดแล้วมาขึ้นเงินนะมันนั่นบ่ได้
ไอโฟน สิบเอ็ด พี่ไม้เลยสุขดีไป
มันไปได้เองกระเพาะเดินทาง
พี่ฮอตเลยสุขอันพี่ไม้เลยสุขดีไป
อืม แล้วก็ต้องไปขอใส่ที่บ้านก่อน
สุขเพิ่นคักเนาะ ตัวไปปฏิบัติเพิ่นยังดีตัวนี้เพิ่นจะให้ ดีดอกเพิ่นสิเอาตัดคลิปคลิปหนึ่งถ่ายคลิปหนึ่งตัด
มาถึงโทษสารบอก
เอ้ยโทรศัพท์อันเครื่องหนึ่งถ่ายเครื่องหนึ่งตัด
ช่วยก่อน
<laughs> เอาเบิ่งพี่คำฮอตพี่น้องเอ้ย อีพอฮอตถอยขึ้นยากับผีกับผีกษัตริย์ ตะเลือตนคัก
ที่เป็นสัตว์มันก็มีเรื่องความห่วงเจ็บขาพี่น้อง
คิดฮอดบักลาฮอดวันเพ็ญสุขรม
อ๋อคุณแม่กินนอนที่กันแม่แม่มากินน้ำกัน แม่เพนนิด
สวัสดีจากเยอรมันจ้า
ติดตาม สวัสดีครับ
คิดปัสแสบคัก มามา ขับมา
แต่บอก เรากินที่เดี๋ยวเนี่ย
กินผู้เดียวสองถ้วย
สามอันนี้เรากินน้ำเหมือนหมาไม่ได้กินน้ำ
โอ้สามถ้วย
กะเพราหมูกรอบไข่ดาว
อืม
หนึ่ง สุกี้ หมูหนึ่งแล้วก็ยำวุ้นเส้นหนึ่ง
ยำหมูยอว่ายำวุ้นเส้น
ฮะ
ยำหมูยอว่ายำวุ้นเส้น
ฮะ
ยำหมู
โอ้ยโอ้ยเอาไม่ว่ายังก่อน
ยำหมูยอว่ายำวุ้นเส้น
ยำหมูยอใส่วุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นใส่หมูยอแล้วแต่คนจะเรียกนะจ้า
อ๋อ คอปเตอร์มาคือพี่เพ่งเถอะอยู่กับพี่เพ่งคอปเตอร์แฮงวอเร็วขึ้น
โอ้ยคือผู้นั้นผู้นี้ไงก่อนเจ้าของมันบอกคือผู้ใดอยู่
บอบคอปเตอร์ คอปเตอร์อัน ว่าเรื่องว่าเร็วคือพี่เพ่งไหมหมายถึง
อืม
เอ้าพี่ฮอตก็ต้องฟังพี่เพ่งว่าจะเทือนเนี้ยว่าเร็วประสัน อันนี้ไม่ได้เบาพื้นพี่เพ่งนะฮะ
น้องเฮงอ่ะ น้องเฮงอ่ะว่ามันบอกเร็ว เพราะว่าบริเลียงเลย
พี่เพลงมาดูไลฟ์นี้ด่วน
เป็นยังไงพี่น้องว่าไง
เดี๋ยววันอาทิตย์จะไปอยู่ ป้าประแดงพระประแดงให้พ่อฮอตคาดูแลลูกชาย
รอใจ ผมอ่านคอมเมนต์อยู่
พ่อฮอตกับลูกคอปเตอร์พาอาบน้ำแต่เว้นเด้อมือเดินทางไกล
คนดูเท่าไหร่นะ
คนดูสามร้อยเจ็ดสิบห้า
ลงมาบนไหน บอกน้ำพี่น้องเอาแน่ ฮัดเบาค่อยๆเบา
ลาเว่าให้เราลาเว่าย่ามได้ก็มีแต่ด่ามา
มันไม่ดราม่าหรอก ช่องพี่มันไม่มี
มือคีย์บอร์ด
ช่องเราไม่มีดราม่า ช่องเรามีแต่คนมักม่วน
คนกลัวคนกลัวเก๊คุ้งมือขึ้นนี่
มีแต่คนมักมวนเขาเอาไปเป็นดราม่าอีเหลียว
มึงบ่ดังกล้องมึงบ่บังกล้อง
หึ
มาเก๊คุ้ง
บ่บังดีล่ะครับ
ต้อง ต้องต้องเราเข้าปาก
เล่นตลกกับไอตาแน่ เอฟ ซี ขอมาครับ
อาตาเป็นเมีย อาตาบุญกลับมากันครับ บุญกลับ
มันกับมาถ่ายคลิปอันนั้นนะยัง
หน้าดาบสอง มาคุณหมอนะครับ
ใช่ครับน้องซีแกมไปงานพรุ่งนี้
แกน่าจะรออยู่กรุงเทพนะครับ
ใช่
บอกไหนบอกน้ำเพิ่น
ชอบน้องฮอตนางน่ารัก น้องฮอตคือตาหักแท้ น้องฮอตคืองามแท้ แม่นค่ะมื้อนี้ลาเป็นตากล้องให้พ่อฮอตเด้อ แม่อะไรนะครับพี่ฮอตอันดูจำชื่อแม่ไม่ได้แล้วฝืนใจอีกหน่อยได้ไหมนี่
น้องเอ็ม ไป
แม่ ฝืนใจอีกหน่อยได้ไหมนี่ ใครนะ
อะไรคุณจะอีกหน่อยไหม
แม่ไก่เยอรมันเหรอหรือว่าใครนะ
อะไรคุณจะอีกหน่อยไหม
ฮะ บ้านฮักคอปเตอร์คนอยู่บ้านฮักเตอร์จำไม่ได้แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวจะอีกไหมใช่ไหมบอก ต้องหักกันแย่งกันคนละ
เมื่อคืนละเมื่อคืนอาชีพในฝันลาเป็นพิธีกร
อืม
ก็บอกกันอยู่เทิงเวทีนี่ล่ะผู้นี้ล่ะสิไปเป็นแทนอันพอคำฮอต
เดี๋ยวผมก็มาเดี๋ยวเปล่าอยากแย่งไข่ เราต้องฝึกไว้ ฝึกตัวเองไว้
ได้ว่าสิอยู่จนเฒ่าพุ่นล่ะพี่คำฮอตอยู่นี่
หืม
พี่คำฮอตคือบอกว่าสิอยู่จนเฒ่าอยู่นี่ อยู่จนเป็นพิธีกรภาคเลี้ยงล่ำจนเฒ่าพุ่นล่ะคือพ่อใหญ่ชาลี ซักไปนี่ไอ้คำฮอตเสื้อนั่นน่ะ
บอกว่าไงว่าเป็นคนของ แล้วเดี๋ยวตัวเก่าเรื่อง
เสื้อตัวนี้ตัวนี้แน่มีแต่ห้อยแดงเปื้อนพี่น้องเอ้ย
ขนของขนฉากง่ายกับส่ง เคลียร์สถานที่เรียบร้อย
พี่ฮอนยังไม่ได้ <laughs> อาบน้ำดิครับ
กินช่วยกัน
กินโอ้ย
เนี่ย มันนี่ เป่าเอง ฮอดอาบน้ำยังน้อ ท่านได้อาบ ก็ยังว่าเป็นคนฉากมาเดี๋ยวนี้พี่น้อง ลาคอปเตอร์กินเขายังลูก มันกินเวลาเลยพี่น้องมันเอ็นนอนกินแล้วจะมาขอกินน้ำฮอตนี่ ในแบ่งให้กินแล้วนี่กินประมาณนี้ ตอนนี้น้องคอปเตอร์อยู่ไหนลูก อยู่ คาเฟ่ครับหมายหมายถึงว่าเป็นคนไหนเหรอแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้คืออยู่คาเฟ่ครับคาเฟ่นาริตะนี่ไง
ให้พี่ฮอตตอบว่าเขาหมายความความหมายของเขาว่าคอปเตอร์คุณอยู่จังหวัดใดนะแม่
ฮะ
คอปเตอร์อยู่ไหนลูกคอปเตอร์อยู่จังหวัดอะไรลูก
เขาบอกว่าตอนนี้ เพื่อนบอกว่าตอนนี้นี่แม่นี่แม่ ตอนนี้เขากำลังกินเขายุดคาเฟ่ตัว ฝากแม่แม่ให้ให้พวงมาลัยบ้านฮัก คำฮอตด้วยนะคะโอ้ขอบคุณนะคะ
พี่คำฮอตกินหมดยอดมันเบิดเลย
หึ บอนะ บ้านฮักพิธีกรต้องเข้าแล้วโอ้ขอบคุณครับผม น้องฮอตน่ารักมากลูกขอบคุณครับ พักอยู่ไหน พักอยู่ที่บ้านหินเหล็กไฟเลยครับอยู่ที่บ้านบอสเลยอ่าทุกคนรวมกันอยู่ตรงนี้หมดนะครับ
พี่ไม้วันลังยากับยืนหนึ่งนะครับ
อืม
เอาไม่คนไปถามหาพี่ไม้
ไม่ไปถามหาดอกมิจะ เจ้าของอะไรคิดฮอตเขาใจสิขาด พี่ฮอตมีบ้านฮักยังค่ายังเลยครับ ฮอตซี่น่ารักเอ๊ะน่าเอ็นดูขอบคุณนะครับน้องกลับอุดรเมื่อไหร่น่าจะพรุ่งนี้เช้าครับผม ขอบคุณน้องฮอตที่ดูแลน้องนะครับผมโอ้ย กันนั่งอยู่น้ำหอนแหละครับบริคิดเนี่ย แต่อาศิว่าบ่มวนผู้บ่พีวีแต่ว่าจะมันมันกันยังอยู่น้ำอยู่ อืมฝากดูแลน้องด้วยนะคะได้ครับผมสวัสดีครับลูกชาย ลูกชายคอปเตอร์อันฮอนไหนแอปบ่เป็นพี่น้องบ่ปกปกแล้วเด้อ บ้านฮักฮอตซี่กับ บ้านคู่ต้องเข้าแล้วโอ้ยเสาพักก่อนพัก ดูแลกันไปจ้าแมนครับ
บ้านพักคอพ่อพ่อฮอตซี่กับลูกคอปเตอร์
พักพัก น้องฮอตเป็นคนตรงไปตรงมา ทำให้หัวเราะแมนครับถ้าฮอตบอกว่าบ่มักก็คือบ่มักครับ ถ้าฮอตบอกว่ามักก็คือมัก ถ้าว่ามักก็คือมักถ้าบอกว่าบ่มักกับฮอตก็บอกออกมาเลยว่าเออครับผมบ่มักใช่ไหมครับพี่น้องผมจะเป็นคนโปกจังหน่อย โปกนี่สิเป็นคนตรงเลยครับผมบอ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 แอปไหมครับ
มือมาขายสินค้า
คิดถึงแม่ไหมลูกคิดถึงครับแม่เพนแม่เพนเดี๋ยวฮอตจะส่งคิวงานให้แม่นะ เอฟ ซี จากอำเภอเพนจ้าโอ้ตำบลไหนเนาะครับฮอตอยู่ตำบลนาบัวสุมเสาครับ
มือนี้มีของมาขาย เขาทั้งสองไม่เคยแยกจากกัน
ขายเอียง เกือบบ่ พี่น้อยเราสร้างบ้านฮักกันค่ะโอ้ขอบคุณนะครับบอกมันมีนะครับจริงใจแม่นครับฝากพี่คำฮอตดูแลเอ็นดูน้องด้วยนะครับครับ
อันที่ฮอนเล่นตลกเนาะมือมืออยู่
สีบอปากพี่ดาว
กุลา
อีหลีพี่ดาวข่อยขั้นเขียวมาแรก เอา เบิร์ดวงนี่แต่ฮอตสี่บริเลตน้ำนี่บ่ไม่ไปเลตน้ำเลยนี่ มันเราดู อาบน้ำให้น้องเนี่ยเด้อ
เรียนน้ำยังเดี๋ยวบ่พ่อบ่เพื่อนเข้าน้ำเหมือน
เออกับพี่นะพาเขาเว้า พี่ฮอตกับพี่ต้าพี่หมี ลิ้นกระดกเว้าตลกแม่นบอกครับผมครับสวัสดีครับลูกชายทั้งสองสวัสดีครับ อิ่มแล้วบ่จ้าฮอตเริ่มอยู่แล้วครับแม่ สวัสดีครับลูกฮอตลูกคอปเตอร์ยกมือบัดดีนะลูกสวัสดีครับนะเออ
จ้า
เห็นบอกบอกหนึ่งมันไปสอง เริ่มมีเสียงแล้วจ้าแมนจากบ้านฮักน้องคอปเตอร์ค่ะฝากดูแลน้องสอนน้องด้วยนะคะคุณฮอตฝากเอ็นดูน้องด้วยนะคะมีอะไรสอนน้องได้เลยครับผมยินดีนะครับอืมมันก็ยุ่นหมดแหละครับไม่คิดยาก สวัสดีท่านผู้ชมทั้งสี่ร้อยสี่สิบแปดท่านชอบดูคำว่าทีละยิ้มตามตลอดเป็นบอกครับ หัวอักเลยบอก สวัสดีครับน้องฮอตคนหล่อสวัสดีครับผมสิบครั้งถึงสิบสี่มากับวงไหมครับ
มันขึ้นพลทหารคือว่ามีอีกรถหนึ่ง
ไปครับ ฉันชอบเธอฮอตซี่เธอจริงใจเธอจริงใจดีและสร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคน เอฟ ซี จากอังกฤษโอ้ขอบคุณนะครับสี่ห้าร้อยท่านอะไร
อันพี่ฮอตครับ พี่ไม่พูดแล้วเลือดหลาดสุดแล้วพี่ฮอตเวทปืนของพี่ไม่เสีย
บอกมาท่านได้อ่านอยู่
เราหลับไปใจด้วย
โอ้สวัสดี เราจ่ายเงินค่าปืนบอกครับ
งานจ่ายเงินค่าปืนครับ
เพลงคู่ต้องมาแล้วค่ะโอ้พักก่อนเนี่ย
จ่ายให้ยังเดี๋ยวพ่อจงให้พี่ฮอตน้ำดี
บะ ว่างอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขายครับ แต่ซึ่งเปลือก
สวัสดีพี่น้องห้าร้อยคนหน่อยลูก สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องห้าร้อยคนครับ
พี่แนนบอกว่ากินหลายๆคอปเตอร์สั่งพี่แนน พี่แนนขายลอตเตอรี่ฮอดใส่แล้วพี่แนน
ขายลอตเตอรี่ฮอตได้แล้วพี่แนน
กินข้าวกับลูกตีแมนพี่น้องเอ้ยอบอุ่นหลาย อบเด็กสร้างบ้าน น้องน่าสงสารค่ะ พ่อเป็นพ่อลูกเป็นตะดีต้น เห็นแต่รายการโทรทัศน์ คอยมักเจ้าเวลาจะได้มาตลอด ไอ้เต้าความรักพักเนาะ
เกิดเกิดมาเพิ่นบ่เคยออกทีวีจ้าเสือครับ
หนีแน่ จะมาไอ้เต้าความรักอย่างนี้ไกลๆแน่ไอ้ตา กระเป๋าสู้หนูอยู่ใส่
ครับ พูดที่เส้นเป็น
อยู่เทิงใส่
อืม
อ่า
เอาบอก ตลาดพอกินก็จะเข้า
แสดงว่าแม่แอนสิไปส่งเพื่อนบอกครับอ๋อ
เอา ไม่ได้ไปส่งเลยบอกครับ
พี่ฮอตน่ารักขอบคุณ ลูกฮอตน่ารักแม่ชอบมากลูกฝากดูแลน้องด้วยนะคะขอบเวลา น้องอยู่กับพี่ฮอตน้องดูมีความสุขจริงใจมากครับมันขึ้นเพิ่นไห้จ้ะพี่น้อง ไห้งากงากว่าอายบ่ฮัก บ่ฮักไปสิฮักมึงกันเลยวางสิ จังเศร้าตัว เอ้ยอายพ่อแม่สอนเอาเก็บปรับปรุงตัวเด้อคอปเตอร์เห็นบอกพี่พี่เขาบอก คอยละมักฮอตซี่ <laughs> ทำตัวให้น่ารักเชื่อฟังทุกคนนะคอปเตอร์
เรื่องสิเรื่องสิใครคือฮอดคือไม่บัดนี้
โอ้โอ้ใจขาดตายซะเนาะ คือบอกไปกินหอดยาอยู่เฮี้ยนผุน เขาถ่ายอยู่ผุน
ฮอดอยู่คือกัน
คาต้าสาธุยังไม่ครบแกงแล้วตลกเป็นบ่ครับ
แต่ว่าพ่อพ่อแต่ว่าพ่อได้ยินเขาที่พี่นุชสีทายคลิปก่อนคิดถึงน้องคอปคอปเตอร์นะคะ
อืม
น่าเขินอยู่คนเดียว
โอ้ตี โอ้ย หำหมอยไปเนาะ รู้จักแล้วเขาไป
น้องสูงพี่น้อง
อ๋อ ฮอตซี่กับน้องคอปเตอร์คุกก่อนนะครับอุ้ยมาสะดุดบ่ครับ น้องนั่งสมาธิเนี่ยโอ้ยนั่งลอยรอบมันกับบ่ขึ้นดอกพี่น้อง พลังบวกน้องมาแล้วไหมครับสวัสดีพี่ขวัญสายจวด คุณฮอตมีบ้านทางค้าชอบขายย่างเลยครับผมน้องกลับบ้านเลยเหรอน้องฮอตใช่ครับน้องบ่ได้ไปกรุงเทพครับผมแมนครับ
อันน้องที่แกมอยู่ครับ
ต้องนั่งสมาธิบ่อยๆซีแกมอยู่นู่นแล้วลูก เออหนูต้องกลับไง หนูก็มาใหม่ใกล้ไงเพราะว่าเฮ้ยซีแกมไม่ได้จะไม่ได้ไอ้นั่นมามันเป็นงานเฉยๆ
อะไรอ่ะ
น้องคอปเตอร์มีงานต่อที่ไหนอีกหรือเปล่าไม่มีครับคอปเตอร์คอปเตอร์เวลาผู้ใหญ่พูดหนูต้องฟังไม่ หนูต้องเชื่อฟังไม่ใช่นั่งเสย ครับผมพยายามจุดสะดุดครับสะดุด อันมันเป็นสายเขามาหาฮอตแม่ครับบางหันแม่เขาสับฮอตกับฮอน น้องอยู่นี่น้องมีความสุขครับผมเดี๋ยวพี่ฮอต ก็ได้มาลายจาก พระฮักคอปเตอร์ค่ะโอ้ผมไม่ได้บังตรงฮอตพูดหรอกครับผม สะดุดเมนบอพี่น้องโอ้ย สวัสดีเห็นบอสะดุดจริงๆตึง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  น้องซีแกมไปกรุงเทพเพราะถ่ายรายการเลยอยู่ต่อตอนนี้อยู่กับแม่บออ๋อ โอเคครับ น้องเป็นเด็กดีนะขอบคุณครับ พยายามจูนเขากันอยู่พี่น้อง น้องฮอน่ารักชอบพลังบวกของน้อง ทำให้คนรอบข้างหัวเราะมีความสุขครับผม นี่บรรยากาศยามค่ำคืนที่นาริตะ เห็นบอกพี่น้อง
วันที่หนึ่งมีนาตั้งแต่บานเจอบ่แม่นติครับ วันที่หนึ่งมีนาหนู
อันนี้ตำรวจนะนี่ ตำรวจสาวรับ นักเลยท่อมือขึ้น อกหักคิดฮอดเด้อ โอ้ยหนีแน่ภาคเอ้ย อกหักตลอดเพื่อนสาวก็ได้
พักเพื่อเกา
ฮอซี่ มาปาจีนเดือนหน้าใช่ไหมใช่ครับผมใช่ค่ะทุกคนเอ็นดูน้องค่อยบอกค่อยสอนออเดอร์ครับผมน้องไปงานกนกด้วยไหมครับไม่ได้ไปครับ
พักเพื่อ อันเมื่อวานเนาะพรรคเพื่อเกานโยบายข้อที่หนึ่งส่งเสริมให้ไก่เป็นสัตว์สงวนห้ามนำมาทำเป็นทหาร
อ่าเป็น
ข้อที่สอง
เออ
คอปเตอร์ไปเก็บของแม่สิไปส่ง
ไป
เพิ่น
เร็ว
เก็บเรียบร้อยเก็บเรียบร้อย
วิทยาศาสตร์
ก็เอาลงมานี่
ไป ไปไปตอนนี้เลยเพิ่นสิไปส่งมันสิเสียเวลา
ไป
ไปเดี๋ยวนี้
ครับ บ๊ายบาย
สวัสสวัสดีครับหนึ่งตัว
เก็บของเก็บเป็น
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีพี่ๆกลับแล้วนะครับสวัสดีครับไป
ของ
ไป ไปไป
เร็ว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 
อืมเอาหน่อยไม่เอาก็บอกฟังเถอะ ไป พี่ต้องไปใส่นี่มือนี่ มีรายการไปใส่ <laughs> กินหมูกระทะสตีข่าวสามจานแล้ว
เพราะอันดับแรกอาบน้ำก่อน
<laughs> โอเค ไปแล้วพี่น้องให้มันเมียเฮียน งานสอดแจ้งบอกครับป่าจีนฮอตตีหากะทิแจ้งอยู่แล้วครับ ลูกคอปเตอร์ มันอยู่นั่นแต่เช้าเลยดิ <laughs> แม่นผมไม่ใช่เกียรติเจ้าภาพน่าจะจ้างน้องซีแกมด้วยค่ะถึงอยู่ต่อ อ๋อ ตามที่พ่อบิ๊กบอกใช่ไหมครับผม การแขวอีกแล้ว เอา มันต้องจูนสมองนี่พี่น้องหางเจีย อ่ะ เดี๋ยวไปแล้วนะครับทุกคน เจต้อง ชุดตั้งแต่เมื่อคืน นี่เห็นไหม <laughs> เลี้ยวเบื้องหน้ากันหัวควรกันว่าเป็นอย่างนี้พี่น้อง <laughs> จะคิดเห็นภาพเมื่อคืน <laughs> พูดได้ก็ได้ปาดปาดคนเบิ่งหลายแท้ อืมแมนบอพี่ขวัญขอบคุณพี่ขวัญสาย support ตลอดเลย ไว้เจอกันใหม่นะครับ แมน กล้องหน้าฮอตมันมั่วพี่น้องฮอตก็เลยว่าอยากให้เห็นหน้า เดี๋ยวหาเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็เด้อ <laughs> ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ฮอตด้วยนะครับ